ผลเหมือนกัน
อ๋อไม่ใช่ค่ะสงสัยในประเด็นที่ว่าที่จะไป เรียกมาว่า ตามข้อบังคับที่41จริงๆไปโหวตตรงนี้ยังไงก็ต้องแพ้อยู่ดีเพราะว่าเสียงของสวกับเสียงของ
ก็ ใช่ไง
สสที่
ก็ใช่ไงก็ผม
มันก็ไม่เห็นจำเป็นต้องถกกันเป็นวันขนาดนี้เพราะยังไงโหวตไปประเด็นนี้ก็แพ้อยู่ดี
ก็นี่ไงก็ถึงบอก เขาต้องไม่เขาต้องการสองอย่าง อันที่หนึ่ง ไม่ต้องการจะโหวตให้คุณพิธาครั้งที่สอง อันที่สอง อันที่หนึ่งไม่ต้องการโหวตให้คุณพิธาเป็นครั้งที่สองนะ
อือฮึ
อันที่สองก็คือว่า ผมคิดขึ้นมาแล้วคิดขึ้นมาเร็วๆแล้วคิดไม่ทันนะ คืออันที่สองเนี่ยเป็นการเหมือนกับว่า ไม่ต้องการให้เรื่องการเสนอชื่อคุณพิธาเนี่ยยืดเยื้อต่อไป
อืม
ก็จริงๆแล้ว <laughs> มันก็เหมือนกับว่ายังไง ทำแบบนี้มันก็เหมือนเห็นธงอยู่แล้วว่ายังไงมันก็
ก็ใช่สิก็ขนาดเราโง่ๆเลยยังเข้าใจอ่ะ ขนาดพวกเราโง่กันทุกคนเรายังมองเห็นเจตนาชัดเจนน่ะมันก็ดีดิใช่ไหม มันก็ดีสิว่าทำให้เราเข้าใจว่าโอ้ มันเป็นกันอย่างนี้เนาะ ใช่ไหม คือ
โอเคค่ะขอบคุณ
ใช่ไหมใช่ไหมขนาดเราโง่ๆกันขนาดนี้เรายังรู้แล้วมันคิดอะไรในใจกันน่ะไม่ดีเหรอผมว่าดีนะ
ทำไมถึงมาคิดว่าอย่างเราก็โง่ๆกัน
ไม่ก็ขนาดเราโง่ๆเลยยังเข้าใจได้ว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้โอ้โหยิ่งดีอ่ะผมชอบมากเลยอย่างเงี้ยนะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณ
ครับสวัสดีครับครับ
ใช่ไหม เอาอย่างเนี้ยเนี่ยอย่างที่เขากำลังทำกันอยู่ตอนเนี้ย
อืม ครับ
อย่างที่อะไรคุณสุริยะจะไปคุยกับสวหรือใครจะไปคุยกับสวสวก็ไม่คุยเขาบอกไม่คุย
อืม อืม
เขาเป็นกลางเขาเลยไม่คุย
อืม
เขาเป็นกลางเขาเลยไม่คุยเห็นเขาบอกนะเขาพูดว่าเขาเป็นกลางเลยเขาไม่คุยบางคนนะไม่ใช่ทุกคนนะ นะแล้วเขา แล้วผมก็ยังสงสัยอ่ะผมน่าจะผมสวเนี่ยเขาไม่เป็นพรรคการเมืองเขาไม่มีหัวหน้าพรรคไม่มีเลขาธิการพรรค
ครับ
เวลาคุณคุยจะไปคุยกับใครวะ
เออต้องแยกทีละคนเลยนะ
ไม่ต้องคุยเรียงตัวเลยไหม
เรียงตัวเลยหนึ่ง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 
ยิง ต้องแบบว่ายิงเรียงตัวยิงกระสุนแบบทีละเม็ดทีละเม็ดทีละเม็ดเลยใช่ไหม
คุยผ่านมิตรได้ไหม
ไม่ได้เพราะเขาเป็นเรื่องกิจการวุฒิสภาเขาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลงมติเนี่ย
<laughs> ให้วิปไปคุยต่ออย่างเงี้ย
ไม่น่าได้
ไม่น่าได้นะ
ไม่น่าได้
คุณกุ้ง
นี่ไม่แต่ผมจะพูดอย่างนี้ว่า
ครับ
ถ้าท่านใช้ความอดทน เมื่อกี้ที่พี่เขามาเนี่ยมาแบบไม่ฟังผมอะ
อืมอืม
นะมาแบบดูแล้วจะขุ่นใจแบบนั้นนะจะคือพยายามจะพูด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 ซึ่งมันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกผมจะบอกให้
อืมอืม
นะ คือสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนี้ มันช่วยให้เราเข้าใจความเป็นไป ของ ไอ้การเมืองเบื้องหลังเนี่ย
อืม
ซึ่งมันสะท้อนผ่านออกมา ผ่านการ แสดงความเห็น ผ่านการลงมติ มันเปลือยตัวเองคุณณัฐพงศ์
อืม
มันเปลือยตัวเองมันเปลือยตัวเองนะ
อืม
หรือแม้แต่ที่เคลื่อนไหวกันอยู่ขณะนี้นะอย่างไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยไปเจรจากับพรรคการเมืองหรือพรรคการเมืองในช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา4พรรค5พรรคไปแถลงเรื่องนั้นเรื่องนี้เนี่ย นะ มันเปลือยตัวเองออกมาหมดอะ
อืม
นะเดี๋ยวมันจะออกมาเองว่ามันเป็นยังไง
ครับ
นะแต่ว่ามันจะถูกใจท่านไม่ถูกใจท่านถ้าเกิดท่านเชียร์ก้าวไกลท่านก็จะหงุดหงิดหน่อย
ครับ
แม้แต่คนเชียร์เพื่อไทยก็หงุดหงิดนะไม่ใช่ไม่หงุดหงิดนะ
เออ
หงุดหงิดกับก้าวไกลด้วยหงุดหงิดกับที่เป็นอย่างนี้ด้วยอะไรด้วยนะ
ครับ
คือตอนนี้ทุกคนจะทำหล่อไง
อืมอืม
จะให้ออกมาหล่อ
ออกมาแล้ว
มันยากว่ะ
<laughs> ยากนะยากนะ
ยากมากเลยที่จะหล่อผมดูแล้ว
เออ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 
ถูกไหม
ครับ
แล้วมันจะเกิดธรรมเนียมนะพรรคซึ่งก็ดีนะจะได้เป็นแนวทางปฏิบัติในอนาคตเช่น พรรคที่ได้คะแนนมากที่สุดมีโอกาสจัดตั้งรัฐบาลก่อนพรรคอื่นไม่แข่งโอเคไหม
ครับ อืม
พรรคที่มีคะแนนมากอันดับ2จัดตั้งรัฐบาล ไม่ผ่านก็เป็นพรรคเบอร์ 3อันนี้อันที่หนึ่งหลักที่หนึ่งนะ
เบอร์สามอ่า ครับ
หลักที่สองก็คือว่า ทุกคนใช้หลักเดียวกันหมดว่า ต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งในสภาผู้แทนราษฎร
อืม ก็ต้องเป็นเสียงข้างมาก
ถึงจะสนับสนุนนายกคนนั้น
ครับ
ซึ่งก็คือนายกคนนั้นคือจะคนเป็นหน้าที่เป็นหัวหน้ารัฐบาลต่อไป
ครับ
นะแล้วมันก็เกิดว่าเกิดแต่อันนี้มันเป็นของเฉพาะหน้านะ ก็คือเรื่อง ผม จะไม่สามารถร่วมงานกับพรรคไหนได้ จะบอกเลยว่าทั้งที่ก่อนเลือกตั้งบอกกันให้หมดเลยดีกว่า
อืม
คือครั้งนี้ก่อนเลือกตั้งเนี่ยมีบอกแค่2พรรค
ครับ
คือพรรคก้าวไกลบอกว่าผมไม่สามารถร่วมงานกับพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติได้หลังการเลือกตั้ง
ครับ
กับพรรคเพื่อไทยบอกว่าก็ไม่สามารถร่วมทำงานกับพรรค
ก้าวไกลไอ้พลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติ
พลังประชารัฐแล้วก็ รวมไทยสร้างชาติได้
แต่ว่าในทางกลับกันพรรคที่ตั้ง
ไม่แต่อันนั้นเขามาพูดทีหลัง
พลังประชารัฐเขาก็พูด
ไม่เขา
ไปกับก้าวไกลไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่พูดตอนเลือกตั้งเขาไม่ได้พูด
ไปพูดคุณอะไรอ่ะเอธรรมาคณานุสรณ์อ่ะ
ไม่ไอ้นั่นเขาพูดส่วนตัวเขาบอกเขาไม่เอาเราเราจะไปเอาเขาได้ยังไงคุณไม่ได้พูดแบบไม่ใช่พูดเป็นมติพรรคเอ้ยคุณไม่คุณฟังผมฟังก็สุชาติก็พูดว่าผมถามสุชาติชมกลิ่นเนี่ย
ไม่เออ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  ครับ ครับครับ
สุชาติก็บอกว่าเขาไม่เลือกเราเราจะไปเลือกเขาได้ยังไงเราถูกไหม
เออใช่ถูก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 
เหมือนกันชื่อชัยวุฒิก็เหมือนกัน
ชัยวุฒิชัยวุฒิ
เหมือนกันพูดในทำนองนี้แต่ไม่ได้บอกไม่ได้ประกาศท่าทีจากพรรค
อืม
ภูมิใจไทยก็เหมือนกัน
อืม
ไม่ได้ประกาศ
อืม
ว่าเฮ้ยถ้าหลังเลือกตั้งนะผมจะไม่จับมือกับพรรคไหน
อืม
อันเนี้ยมันยังไม่ชัดมันอันนี้มันเพิ่งครั้งแรก
ครับ
นะ ไอ้เมื่อก่อนจะมีเอาลุงไม่เอาลุงอะไรเงี้ยอย่างที่สมัยคุณอภิสิทธิ์นั่นยังไม่ชัดเท่านี้นะ
ยังไม่ชัดเท่านี้ใช่
ถ้าเลือกตั้งครั้งต่อไปเนี่ย ถ้ามีดีเบตผมจะถาม
ไอ้พวกนี้จะชัดขึ้น
แต่ผมยังต้องจัดต่อเนี่ยนะเดี๋ยวถามพรรคคุณไม่ร่วมกับพรรคไหนพรรคคุณไม่ร่วมกับพรรคไหนเอาให้หมดเงี้ยแล้วมันเป็นเชือกมัดคอเห็นไหมคุณณัฐพงศ์
ใช่
มันเป็นเชือกรัดคอตอนเนี้ย
ครับ
นะจะมาบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนไปอะไรเนี่ยเฮ้ยมันไม่เปลี่ยนไปเร็วขนาดนั้นหรอกถูกไหม
อืม
จะอากิวยังไงคุณณัฐพงศ์
อืม ผมไม่พูดเนี่ย
ไม่ใช่
ถ้าเป็นพรรคการเมืองผมก็ไม่พูดตั้งแต่แรก
เอาก็ใช่แต่ว่าก็ ถ้าพูดแล้วมันได้คะแนนเขาพูดนะ
เออจริง
ถ้าก้าวไกลเขาพูดแล้วเขาได้คะแนนเนี่ยเขาก็ถึงพูดไง
จริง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  เออจริง
ถ้าเขาไม่พูดแล้วครับถ้าเขาพูดแล้วไม่ได้คะแนนเขาจะพูดทำไม
เออ
ใช่ไหม
เออเออ
ใช่ไหม
เออจริงจริงจริง
อันนี้ต้องมองอย่างนี้
ต้องมองอย่างนี้ใช่ใช่ใช่
นะ
ครับ
โอเค